มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากมติชนสุดสัปดาห์ คอลัมน์ในประเทศ เรื่องชุดดำไซฟ่อน จำนำข้าว 3 ประสานล้มรัฐบาล และใครกันแน่ที่ว้าเว ผ่านมา 2 สัปดาห์การลาออกของนายยงยุทธวิชัยดิษฐจากรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย จากสสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ก็ยังไม่ส่งผลกระเทือนต่อรัฐบาลและพรรคเพื่อไทย ขณะเดียวกันจากการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนโดย ABAC Poll ยังพบว่าคะแนนภาพลักษณ์ผู้นำของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเพิ่มสูงขึ้นทุกตัวชี้วัด ที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือ ถ้าวันนี้เป็นวันเลือกตั้งทั่วประเทศร้อยละ 52.7 ตอบว่าจะเลือกพรรคเพื่อไทย ร้อยละ 35.9 ตอบว่าเลือกพรรคประชาธิปัตย์ห่างกันเกือบร้อยละ 17 ด้วยสถานการณ์และตัวเลขชี้วัดความแข็งแกร่งของรัฐบาลและนางสาวยิ่งลักษณ์นี้เอง เปรียบเสมือนดาบสองคม ด้านหนึ่งเป็นการสร้างความมั่นใจให้รัฐบาลเพื่อไทยและนางสาวยิ่งลักษณ์แต่อีกด้านเท่ากับกระตุ้นให้แนวร่วมฝ่ายตรงข้ามต้องขยันออกแรงมากขึ้น หากไม่ต้องการให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์อยู่ยาวไปจนครบเทอม 4 ปี บวกอีก 4 ปี โดยเฉพาะพรรคการเมืองที่กำลังถูกกระชับวงล้อมจากคดี 98 ศพ จากการสั่งใช้กำลังอาวุธเข้าสลายการชุมนุม เดือนเมษายนถึงพฤษภาคม 2553 ที่แกนนำพรรคเริ่มไหวตัวว่าจากคำสั่งศาลอาญาในคดีไต่สวนการตายของนายพันคำกอง คือส่วนสำคัญผลักดันให้ตนเอง ขยับเข้าใกล้การตกเป็นจำเลยคดีฆาตกรรมเข้าไปทุกที ตรงนี้เองที่เป็นแรงกระตุ้นให้ต้องรีบหาแพะชุดดำมารับบาป อันเป็นที่มาของการจัดแรลลี่เดินหน้าผ่าความจริงนำตัวละครชายชุดดำในรายงานของคณะกรรมการอิสระ ตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อการปรองดองแห่งชาติหรือคอป.มาขยายผลให้เป็นประโยชน์กับตน รวมถึงการจัดปราศัยเวทีใครบงการมัจจุราชชุดดำรับจ้างฆ่าประเทศไทยณอาคารลุมพินีสถาน สถานการณ์การเมืองเวลานี้แกนนำรัฐบาลประเมินว่ามีความเคลื่อนไหวเข้มข้นอยู่ 3 เรื่อง เพื่อนำไปสู่การล้มรัฐบาล เรื่องแรกคือชายชุดดำที่คดีความใกล้ถึงจุดไคลแม็กซ์เรื่องที่ 2 ข่าวการไซฟ่อนเงิน 1.6 หมื่นล้านบาทที่ฮ่องกง เรื่องที่ 3 การจำนำข้าว การเคลื่อนไหวนอกสภาไม่ว่าการจัดแรลลี่หรือเปิดเวทีปราศัยสวนลุมพินีโหมโจมตีประเด็นชายชุดดำว่าเป็นพวกเดียวกับแกนนำนปช.คนเสื้อแดงและเป็นเหตุแห่งการตายทั้ง 98 ศพ แน่นอนว่าด้านหนึ่งสร้างความสะใจให้กับบรรดากองเชียร์แต่ก็เกิดคำถามเดิมๆตามมาเช่นกันว่าทำไมหลังเหตุการณ์ 10 เมษายน 2553 ที่ชายชุดดำปรากฏตัวเป็นครั้งแรก รัฐบาลประชาธิปัตย์ที่มีอำนาจเต็มในตอนนั้นไม่สืบสาวจับกุมตัวมาดำเนินคดีแต่กลับใช้อำนาจจับกุมผู้ชุมนุมคนเสื้อแดงแทน ไม่มีใครปฏิเสธการมีอยู่ของชายชุดดำในเหตุการณ์ปี 53 แต่คำถามสำคัญคือชายชุดดำในคลิปเหตุการณ์ 10 เมษายนที่มีการนำมาเปิดหากินอยู่บ่อยๆคือคนฆ่า 98 ศพจริงหรือ ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงแล้วการไต่สวนคดีชันสูตรพลิกศพการตายของนายพันคำกองที่ศาลอาญามีคำสั่งว่าเป็นการตายด้วยฝีมือเจ้าหน้าที่รัฐหมายความว่าอย่างไร บนเวทีปราศัยสวนลุมพินีแกนนำบางคนยังถึงกับหลั่งน้ำตาขณะพูดถึงพันเอกร่มเกล้าทุวธรรมและเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจรวม10 นายที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ 98 ศพเป็นบทบาทคล้ายคลึงกับที่พรรคการเมืองดังกล่าวเคยใช้ได้ผลมาแล้วในการเปิดปราศัยบริเวณแยกราชประสงค์เมื่อเดือนมิถุนายน 2554 ก่อนการเลือกตั้งใหญ่ 3 กรกฎาคมอันส่งผลให้ท้ายที่สุดถึงพรรคจะพ่ายแพ้เลือกตั้งในขอบเขตทั่วประเทศแต่ก็สามารถรักษาฐานคะแนนในเมืองกรุงไว้ได้เหนียวแน่นเหนือกว่าพรรคเพื่อไทย มีการเชื่อมโยงเวทีปราศัยสวนลุมพินีเข้ากับสถานการณ์ทางการเมืองต่างๆขณะนี้ทั้งการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครต้นปีหน้าที่เป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างสองพรรคใหญ่รวมถึงการพยายามดึงเอาทหารเข้ามาเกี่ยวข้องในฐานะจำเลยร่วมในเหตุการณ์ 98 ศพปี 53 แกนนำการปราศัยบางคนระบุรัฐบาลของคนเสื้อแดงนอกจากเตรียมพุ่งเป้าเล่นงานสองแกนนำพรรคประชาธิปัตย์ในข้อหาฆาตกรรมแล้วยังเตรียมตั้งข้อหาเดียวกันกับเจ้าหน้าที่ทหารผู้ร่วมปฏิบัติการในช่วงเวลาดังกล่าวด้วย ผมจะยืนหยัดเคียงข้างเจ้าหน้าที่ทหารที่ตกเป็นจำเลยทุกคนขอให้พี่น้องทหารไม่ว่าพลทหารนายสิบจ่านายร้อยนายพันที่กำลังจะถูกคุณธาริตเพ็งดิตและคุณประเวศมูลประมุขสอบสวนให้ได้มั่นใจว่าผมจะเรียรายเงินจ้างทนายที่ดีที่สุดในประเทศนี้สู้คดีให้ทุกคนจะไม่มีวันทอดทิ้งให้เพื่อนทหารผู้เสียสละเหล่านั้นต้องว้าเหวในการต่อสู้เป็นอันขาด จากคำประกาศดังกล่าวของนายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตผอ.สอช.อีกมุมหนึ่งอาจทำให้เกิดข้อสงสัยว่าแท้จริงแล้วใครกันแน่ที่ว้าเหวเพราะหลังจากคำสั่งศาลในคดีนายพันคำกองระบุเป็นการตายจากการถูกลูกกระสุนปืนสงครามของเจ้าหน้าที่ทหารในขณะกำลังปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของสอช.พนักงานสอบสวน DSI ก็วางแนวทางการทำสำนวนใหม่เป็นคดีฆาตกรรมโดยผู้อยู่ในข่ายถูกดำเนินคดีก็คือผู้ออกคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ทหารปฏิบัตินั่นเอง สำหรับเจ้าหน้าที่ทหารโดยเฉพาะในระดับปฏิบัติที่ได้รับคำสั่งมาจากผู้มีอำนาจจะได้รับความคุ้มครองตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 70 ไม่ต้องรับโทษ เห็นหรือยังว่าใครกันแน่ที่ว้าเว นอกจากกรณีชายชุดดำที่ดำเนินไปอย่างเข้มข้นในทันทีที่ภาคีเครือข่ายต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันแห่งชาติหรือพตช.ออกมาเปิดเผยข้อมูลการไซฟ่อนเงิน 1.6 หมื่นล้านบาทจากประเทศไทยไปยังฮ่องกงโดยนักการเมืองกลุ่มหนึ่งทั้งที่ไม่ได้ตรวจสอบใดๆให้แน่ชัดพรรคฝ่ายค้านก็ไม่รีรอที่จะกระโดดใส่ทันทีกระทั่งคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ประสานสอบถามไปยังปปช.ฮ่องกงกระทั่งพันตำรวจเอกศรีหนาถประยูรรัตน์เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.ประสานงานกับปปง.ฮ่องกงต่างได้รับคำตอบยืนยันตรงกันว่าไม่พบการโอนเงิน 1.6 หมื่นล้านบาทไปฮ่องกงแต่อย่างใด แม้แต่พันตำรวจเอกดุษฎีอารยวุฒิอดีตเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาครัฐหรือปปท.ก็ยังปฏิเสธไม่เคยมีข้อมูลเรื่องนี้ตามที่พตช.และกรรมาธิการบางชุดของวุฒิสภากล่าวอ้างฝ่ายค้านจึงไม่เพียงหน้าแตกแต่ยังโดนข้อหามุ่งแต่จะทำลายความน่าเชื่อถือของรัฐบาลโดยให้ราคาพตช.มากเกินไปและไม่ตรวจสอบข้อมูลให้ดีเสียก่อน ส่วนกรณีจำนำข้าวเป็นไปตามที่หลายคนคาดเดาว่าถึงศาลรัฐธรรมนูญจะตีตกคำร้องของอาจารย์นิดาแต่ฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลไม่ยอมรามือง่ายๆแน่ไม่เพียงยื่นเปิดอภิปรายรัฐบาลโดยไม่ลงมติกลุ่ม 40 สว ที่นำโดยนายไพบูลย์นิติตะวันยังนำรายชื่อสว 68 คนยื่นผ่านประธานวุฒิสภาไปยังศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยกรณีสัญญาซื้อขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือ G2G ว่าเข้าข่ายขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 190 ที่รัฐบาลต้องชี้แจงและขอความเห็นจากรัฐสภาก่อนหรือไม่ เรื่องจำนำข้าวยังเป็นปัญหาสร้างความวิตกกังวลให้กับรัฐบาลได้มากที่สุดยิ่งถ้าหากเรื่องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญเมื่อไหร่ก็ยิ่งน่าวิตกมากเท่านั้นส่วนเรื่องไซฟ่อนเงินก็ได้สะท้อนถึงการเข้าตาจนของพรรคฝ่ายค้านและต้องเสียเครดิตการทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลไปในที่สุดขณะที่เรื่องของชายชุดดำในเวอร์ชั่นพรรคประชาธิปัตย์นั้นเป้าหมายแท้จริงอาจไม่ได้อยู่ที่รัฐบาลแต่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อใช้เป็นเกราะป้องกันข้อหาฆาตกรรมที่เหมือนมีดกำลังจ่อคอหอยใครบางคนมากกว่า